สวัสดีคุณนาและคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ขณะนี้เวลา ห้านาฬิกาคุณอยู่กับช่องหมีบรื่น The Wanderer Bear คุณอยู่กับดิฉัน จุ๊บจิ๊บ จุ๊บจับ และวันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านไปจังหวัด YAMANASHI ค่ะ
พี่กายอย่ามาทำอะไรที่นี่นะ
ขายลูกชิ้นต้องสุก
ขับมาดีๆ อยู่ๆ ก็แวะ กรุณาชูแขนขึ้นเพื่อให้น้องเอาเท้าถีบหน้า บ้านปีนี้ตุงแดงเลยนะคะ ฟูจิอย่าอายดิ ออกมาเร็ว สวัสดีค่ะคุณน้า สถานที่แรก เทศกาล Fuji Shiba Sakura Festival เราอยู่กับน้องดิวและแก๊งของเรา เราจะพามารู้จักกับ ตึงๆ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตื่นนอนหรือยังคะ
ทำทุกอย่างยกเว้นนอน ตอนนี้
อันนี้พี่เบสค่ะ
ครับ
เจ้าของอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
บอกไปค่ะ
วิลลาสออนนี่มาดูงานนะเนี่ย
<laughs>
มาดูงานพืชสวนโลก
อันนี้คือเขาใหญ่
นี่คือพืชสวนโลกนั่นเอง
แล้วฟูจิเราอยู่ไหนอะพี่
ให้สันนิษฐานเอา
ว่าอยู่ตรง
ว่าอยู่ตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวเราก็ตัดแคปใส่เอา
นี้
แรงมาก
<laughs>
เขาตัดต่อใช่ไหมรูปที่เราเห็นกันมา โอ้ย มาชมดอกนะคะ นี่ดอกอะไรอ่ะ
นี่ไงชิบะซากุระที่ยมฝน นี่นะคะ
นอน
น้องก็จะสภาพแบบนี้ เพราะว่าน้องโดนฝนตกหนัก แต่ว่าภาพรวมตึงก็สีชมพูอยู่เบาๆเอ้ยนี่ว่านี่ว่าเราอยู่ตรงนี้เลยดิว
สวยนะ คนก็เยอะเช่นกัน นึกว่าอยู่เซี่ยงไฮ้ตอนนี้
ฟูจิ
<laughs> เสียงภาษาจีน
ไม่ต้องเซี่ยงไฮ้หรอกนี่คือไทยทาวน์ค่ะ
คนไทยยังมีอยู่น้อยอยู่เลย สู้จีนไม่ได้
ใช่คนไทยเยอะมาก แล้วก็ยังมีซากุระให้เห็นอยู่นะคะวันนี้
แล้วก็มุมถ่ายรูป
ใช่ มีมุมถ่ายรูป น่ารักน่ารักสไตล์ญี่ปุ่นอยู่ตรงนู้น เล็กๆ
พี่กายพี่กาย
กาย
พี่กายว่าพี่กายอย่ามาทำอะไรที่นี่นะ
ขายลูกชิ้นต้องสุก
ก็คือไข่ดีแน่ๆ
ขายดีแน่นอน การันตีเลย
แล้วมีส้มตำไหม
ส้มตำไก่ย่างต้องเข้าตรงเนี้ย ตอนนี้ก็คือประชากรอยู่ตรงนี้ประมาณสองหมื่นคน คนไทยหมื่นเก้า
หมื่นเก้าแล้ว
หมื่นเก้าแล้ว
ที่เหลือจีน
ใช่ เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราทำธุรกิจอาหารไทยรุ่งบอกเลย
เออ <laughs> ธุรกิจส้มตำไก่ย่าง
เพียบเลย เดี๋ยวตอนนี้เราเดินไปดูว่ามีอะไรกินบ้างข้างหน้า
ในระหว่างที่รอฟูจิ
พี่ยังมืดมืด
ตอนนี้
ปรากฏตัวออกมา
ตอนนี้เหมือนกายหยาบเดินไปเรื่อย
<laughs>
เวลาพี่ถ้าพี่เป็นลมหนูก็จูงอ่ะ
จูงอะไม่ได้อุ้มนะใช้คำว่าจูง
<laughs> หนูจูงดีกว่า
ๆ ไม่น่าจะเป็นลม แต่เป็นการท่องเที่ยวที่แบบ ดู
ดู
เป็นแบบการท่องเที่ยวในฝัน ก็คือ
<laughs>
ไม่ได้นอนเนาะเหมือนฝันไป
ดูง่วงๆนึกว่าฝันอยู่ หาอะไรไปกิน
ตอนนี้เราเดินมาถึง
พี่พวกพี่เขาก็ทำอาหารเยอะมากพี่บอกพี่ก็แบบ
ซุ้มอาหารแล้ว
วันเดียว
และนี่คือเราจะมาดูงานกันนะคะ ว่าปีหน้าเราจะเอาส้มตำไก่ย่างมาขายตรงไหน เรากะไว้ว่าส้มตำน่าจะ จานละสองร้อยห้าสิบบาทอัพ แล้วก็ไก่ย่าง ไม้ละกี่บาทดี ไม้สักห้าสิบบาท แต่ว่าเราจะขายน้ำ
ประเทศเขาไม่มีแมงวันจะมีแมงวันเพราะธุรกิจเราเนี่ย
<laughs> เราจะนำนำเข้าแมงวันพี่
รับรอง
อันนี้นี่นี่
เรื่องนั้นเนื้ออะไรอ่ะ
นี่นี่มีช่องว่างที่หนึ่งปีหน้ามาสัมปทานตรงนี้ชืดนะคะ
ตรงนี้ ส้มตำ
จำไว้นะคะ ส้มตำไก่ย่าง ในระหว่างรอแก๊งเราไปซื้ออาหารนะฮะ แล้วก็รอฟูจิด้วย เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องเทศกาลนี้แป๊บหนึ่ง ซึ่งเทศกาลชิบะซากุระที่เมืองนี้จัดขึ้นวันปีนี้นะ วันที่ สิบสาม เมษายนถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ ซึ่ง ถือว่าเป็นจุดชมดอกชิบะซากุระที่สวยที่สุดในญี่ปุ่น อันนี้เขาโหวตกันมานะ
แต่ตอนนี้ยังไม่ฟูบูม
ใช่ เพราะว่ายงฝน
ยัง
ตอนนี้ที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นคือ ที่เขาโหวตกันเชื่อนี่
อ่ะให้เขาดูฟูจิ
นี่ไงฟูจิ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยฟูจิ นี่ที่เรารอกันอยู่ แล้วก็
เออถูกแล้วมุมนั้น
ไหน
เขาดูในรูป
อ้าวเหรออ้าว
เพราะฟูจิก็ต้องอยู่ด้านนู้น
เออเออถูกนั่น
ถูกแล้วนั่งเฝ้า
อ่ะถูกแล้วแหละนั่งเฝ้ากันอยู่ตรงนี้แหละ
เห็นแล้วจะบอกนะ
แล้วก็ แล้วก็ตรงนี้ตากแดดนะคะ ในอุณหภูมิ สิบสาม องศา ส่วนอันนี้จะเป็นโซนเขาใหญ่นะคะ เเหมือนปะก็คล้ายๆอยู่ <laughs> sorry เดินเข้าหน้างานมาจะมีแผ่นพับให้นะฮะ แล้วก็ข้างในจะเป็นแผนที่เนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวน Peter Rabbit English Garden เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะน่ารักเหมือนในการ์ตูนที่เขาวาดเปล่า แต่ว่าโอ้น่ารักนะ ดูดี และเขากำลัง ตามหาฟูจิกัน แต่เรามาตามหาน้องปีเตอร์แล้วเป็นอุ้ยฟูจิออกมาแล้ว นิดนิด น้องอยู่ไหน ใช่ปีเตอร์เปล่า อ้าวไม่ใช่ ปีเตอร์อยู่ไหนอะ เห็นปีเตอร์เปล่า มีไม้เมืองหนาวส่วนมากเหมือนเอ้ยอันนี้คือน่าจะเป็นบ้านโพรงกระต่ายของปีเตอร์แรบบิท นี่เราไปดูด้านหน้ากัน เอ๊ะเจอน้องแล้ว อยู่ในสวน กำลังทำอะไรอยู่ นี่ยังอ่ะ อ๋อ กำลังแอบกินวอลนัท ก็นึกว่าอะไรจะใส่เกลือก เจอน้องนั่งตากแดดนะคะอาจจะหนาว ก็เลยมานั่งตากแดด อันนี้คือเขากำลังทำอะไร ถั่วใช่ไหม น่าจะใช่ สรุปคือ ที่นั่นไม่ใช่บ้านของกระต่ายแต่เป็นบันไดให้นั่งดูฟูจิด้านหลังตรงนี้ น้องกำลังใกล้จะออกมาละ ว้าว เราพาไปเที่ยวโซนอื่นต่อไป และนี่คือ หนึ่งอย่างที่เราคิดว่าไม่ได้เห็นแล้วของปีนี้ เฮ้ย น้องยังบานอยู่ นี่ฟูจิซังใกล้ออกมาแล้วฮะ แต่ น้องยังอายอยู่ <laughs> ตอนนี้นักท่องเที่ยวตั้งกล้องกันใหญ่เลย น่าจะสักพักหนึ่งเพราะว่าเมฆตรงนี้ยังเยอะอยู่ เดี๋ยวมาลุ้นว่าเราจะเห็นฟูจิกันไหมวันนี้ นี่อันนี้คืออีกหนึ่งจุดถ่ายรูปนะคะของทางสวน นี่มันท่องเที่ยวแวะเวียนกันมาถ่ายเยอะเลยขอลบก่อน นี่ ถ่ายแล้วมุมจะได้เหมือนล่องเรือกลางทุ่งดอกไม้ฟูจิมาหรือยังใกล้แล้วอีก นี่คืออีกหนึ่งมุมไฮไลท์ของทางสวนนะฮะก็คือ ประตูเหลือง นี่ประตูเหลืองถ่ายเสร็จปุ๊บก็ฟูจิอีก อันนี้คือโซนสะพานไม้มุมสูงนะคะอันนี้เขากำลัง ยืนดูฟูจิกันน่าจะลุ้นกันมาแล้วแหละอยู่มุมนี้ แล้ว ก็ดูฟูจิ มุมนี้อ้าวฟูจิหายฟูจิจงมาตึ๊ชนี่คือฟูจิ ที่ไม่ต้องรอเมฆไป เห็นชัดเชียว <laughs> เฮ้ เราชมไฮไลท์ทั่วสวนแล้ว แต่นี่ มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ดูสิ่งที่ ดิฉันชอบมากที่สุด มันคือซอฟต์พาวเวอร์คือซุ้มอันนี้ค่ะ งามหญิง นี่ ซอฟต์พาวเวอร์กลา ดูการเลี้ยงดอกซะก่อน นี่ เท่านั้น มีเลิศ แล้วอยู่ข้างหลังไงอ่ะซูมวูช ตรงนี้ นี่ไง ว้าว ตอนนี้ขับรถอ้อมมาที่ที่ราบสูงอาซากิริอยู่ที่ Makaino ranch Farm นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราเข้ามาที่ฟาร์มแล้ว ค่าเข้าคนละ หนึ่งพันสองร้อย เยนจะได้ตั๋ว แบบนี้แล้วก็อันนี้แผนที่ของฟาร์ม ตอนนี้เราอยู่กับ
น้อง
น้อง
โมโม
เอ้ย
นม
อร่อยนะ
นมร้อน
รสคือนม character ก็คือเป็นนม character ของนมเขาอ่ะ มัน แต่กลายว่าเป็นนมผง แต่ว่า แต่ว่าเป็นนมสด
อ่ะนมนมไหน
เนี่ย นมจากฟาร์มอะไรนะมาคา มาคาอิโนะ มาคาอิโนะฟาร์ม
เออ อันนี้ไอติมไอติม อ่ะชิมให้หนูดูหน่อย
ก็เจลาโต้นะนะ
ชิมให้ดูหน่อย
พี่กินไอติมให้หน่อย
อ่าโอ้
โอ้โหอันนี้เป็น
พังทลาย
ไอติมสตรอเบอรี่
แบบเจลาโต้แบบญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็คือนมนมเขารสชาติคือนมเขาจะไม่หนัก ก็จะเบาๆ อืม แต่ว่า ให้คะแนนสำหรับคนที่ไม่ชอบไม่ชอบกินไอศกรีมรสหวานจะจะชอบที่นี่มาก
ใช่
เปรี้ยวมากไหมพี่
ไม่แต่มันไม่ไม่หวานอ่ะ
ไม่ ใช่
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้คือ
และอัน
soft serve อร่อยมากหมดละ
เหลือแค่นี้
แนะนำ soft serve ให้คะแนนเต็มสิบ
อยู่อีกหลังหนึ่ง
ก็คือ
อีกร้านหนึ่ง
แนะนำให้กินกระดาษ และนี่คือสิ่งที่ได้รางวัล ก็คือชีสเค้กนะคะ
อ่ะกินเองสิ
ดูซิได้รางวัลมาขึ้นป้ายโฆษณาใหญ่ใหญ่
เอาเพลงนี้ออกจากหัวไม่ได้เลย เพลงอินเดียเนี่ย
อ๋อแล้วเขาแต่ง
อร่อยไม่หวาน ออกเปรี้ยวๆหน่อย เป็นรสชาติที่ไม่มีในไทย ที่สวนนี้สามารถเห็นฟูจิได้นะคะ เมื่อกี้เราเห็นฟูจิไปเต็มเต็มลูกแล้ว แต่ตอนนี้ก็ นี่ เมฆเต็มเลย อ่ะ และเราก็มี สิ่งมหัศจรรย์ของฟาร์มก็คือ เอาหน้าซุกออกมาดิ เอาหน้ามุดออกมาแล้ว
มด มันจะตายนะ
เอาหน้ามุดออกมา เอาหน้าซุกออกมาแล้ว เราเป็นข้าวกำเมืองอะเนาะ เออ ตรงนี้สามารถขี่ม้าได้ด้วยนะ นี่ ตุช ส่วนนี้ เป็นราคา และ เราเท่ากับศูนย์ เพราะว่า limit น้ำหนักเขาแค่ แปดสิบ กิโล เอ้ย น้องม้าอ้วนมาก อันนี้คือแผนที่ของฟาร์มนะคะ เอาจริงกว้างมากนะ นี่เราจะไปดูน้องแพะ น้องแกะ น้องวัว แล้วก็น้องอัปปากา ส่วนม้าเราขี่ไม่ได้ ไป เดินขึ้นไป แล้วก็ตัวฟาร์มจะเป็นภูเขา เป็นเนินเขาดิ ไม่ใช่ภูเขา นี่ อ่ะ ตัวฟาร์มจะเป็นเนินเขาแบบนี้ ไปเลยจ้า วันนี้มาไต่เขากัน อุ้ย คนนี้ต้องการครีมกันแดด
ไงสวัสดี สวัสดี เธอมาทำอะไร
กันแดดนิดนึงเนาะเราอะ ไม่ดูแลตัวเองเลยอะ
ไง สวัสดี
ดิวดิวดูสองคนนั้น คนทำฟาร์มและมาดูฟาร์มเท่ากับ
เขามาดูฟาร์ม
เท่ากับหายตัว
เขามาดูงาน
ตรงนี้คือน้องแกะขาว นี่ น้องสามารถกระโดดกอดได้ เอ๊ะ กรุณาชูแขนขึ้นเพื่อให้น้องเอาเท้าถีบหน้าอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ นี่เป็นข้อระวังนะคะ ส่วน นี่คือนางตัวดี
ไฮไฮ
ไปนู่นละ คือลามะ อันนี้คือน้องหิวด้วย
ไฮไฮ อร่อยดีไฮไฮ
น้องทำอะไรอ่ะ
อร่อยดี อ่า
อ่า
อร่อยมากเลยอ่า
ถ้าหล่อนมันคุ้นๆ
อร่อยมากเลยนะ
หล่อนมันนางตัวดี
อร่อยมากเลย
อันนี้คือ
สวัสดีเธอเธอมาทำอะไรที่นี่นะ
อุ้ย เหมือนกระต่ายตัวใหญ่เลย นี่คืออะไรอ่ะ
อุ้ยฉันนี่มันตัวอะไรนะ
อย่ากลัวกระเทยค่ะ กระเทยอย่ากลัวกระเทย
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ลูกมาดูกระเทยแล้วลูก ลูกมันเป็นของหายากมากเลยลูกไปดีกว่า
สวัสดีครับอ้าว ไปไหนอ่ะ
คุณคะฉันกลัว
คุณคุณมาทำงานก่อนคุณ มาต้อนรับก่อน เร็วเร็ว กลับมา
ไม่หรอกฉันไม่ไป
เร็ว เห็นสีขาวข้างบนดอยไหมสองคนนั่นน่ะ เมื่อกี้เขาบอกว่า อย่าบอกนะว่าให้ฉันเดินขึ้นไป เท่ากับไปก่อนจ้า ไม่รอด้วย เดี๋ยวว่านะ เดี๋ยวต้องหาอะไรไปใส่ฟาร์มอีกแน่ๆอุ้ยตรงนี้อากาศดีดี แดดออกนะ แต่วันนี้ สิบเจ็ด องศาฮะ และนี่คือน้องแกะที่ต้องการผงซักฟอกและเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่นะคะ มารองรับน้อง เออ ชีวิตดีกว่าเราอยู่บ้านอีก เย็นๆ และถ้าสมมติว่าหันไปฝั่งโน้น ที่ตรงต้นไม้โน่น เราก็จะเห็นฟูจิ แต่วันนี้ศูนย์ มาญี่ปุ่นต้องทำอะไร ต้องมาดูซากุระจ้า อันนี้คือซากุระพันย้อย เดี๋ยวไปล่าฟูจิกันต่อ จริงๆ ฟาร์มนี้จะเป็นฟาร์มสเตย์ของญี่ปุ่นนะคะ สามารถมาพักได้ แล้วก็ ถ้าใครเป็นแบบมาเช้าเย็นกลับก็สามารถ เลือกทำกิจกรรมได้ มีเวิร์กช็อปเยอะแยะ แต่ที่ชอบสุดคืออากาศเย็นๆ ขับมาดีๆ อยู่ๆ ก็แวะ Lake Saiko เพราะวิวอันนี้เลย นี่ อันนี้คือเพื่อนของเรา ตามไป เฮ้ยแต่สวยจริง ที่ lake นี้นะคะ เป็น หนึ่งในห้า lake หรือห้าทะเลสาบรอบภูเขาไฟฟูจินะ ซึ่งตามที่เห็นคือคนเข้ามาปิกนิกตกปลาแล้วก็มีพายเรือด้วย แล้วก็มีนี่ เส้นทาง เดินไปข้างล่างทะเลสาบ ร่มรื่นอยู่เด้อ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit.
ตอนนี้อยู่ที่ Oishi Park ค่ะ เพื่อที่จะมาดูฟูจิ ที่ Lake คาวาคุจิโกะ ซึ่งตอนนี้เราก็นั่งเฝ้าน้องเหมือนลุ้นเมียคลอดลูกเบาๆนะนี่มุมนี้ นะคะ นิดเดียว เดี๋ยวก็จะเห็นละ พาไปดูดอกเดโมฟิล่าตึ๊ด อยู่ข้างหน้านี่เอง นี่ เป็นดอกสีฟ้าแบบนี้นะฮะ ฟูจิอย่าอายดิ ออกมาเร็ว ตอนนี้นั่งเฝ้าฟูจิผ่านไปสองชั่วโมง เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่ นี่นี่ ฟืด ได้เห็นแล้วโว้ยที่ข้างทะเลสาบคาวาคุจิโกะ ได้แล้วโว้ย ว้ามาต่อกันที่ถนนชิโมโยชิดะฮนโชนะคะ ขับจากเลคคาวาคุจิโกะใช้เวลาประมาณสิบนาที ไม่นานเท่าไหร่ อันนี้จะเป็น ถนนเป็น ไอ จี Spot ของชาว Instagrammer คนเยอะมาก คำเตือนอย่าลงไปบนท้องถนนหากถ่ายรูป จะมีฟุตบาทอยู่ ให้อยู่บนฟุตบาท โอ้โห คำเตือนอย่าลงถนนนะคะ ก็ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน มีนักท่องเที่ยวหลายคนลงถนนเมื่อกี้เห็นแบบหวาดเสียวมาก เกือบโดนรถชนกัน โอ้ my god ตอนนี้เราจะเดินไปจุดถ่ายรูป จะเป็นตรง ไหนเอ่ยอ๋อตรงหน้าข้างหน้า จะเป็นตรงสี่แยกพอดีนะคะ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting.
วันนี้เจอแก๊งนักท่องเที่ยวไม่ปฏิบัติตามคำสั่งด้วยนะคะ เมื่อกี้เห็นแบบโหน่ากลัว รถมาปุ๊บเอาเดินย่องย่องย่องเข้าไปถ่ายที่ถนนเนี้ย บ้านปีนี้ตุงแดงเลยนะคะ ถ้าหนูไปอยู่บ้านปีนี้ อ่ะถ้าใครจะมานะรบกวน ปฏิบัติตามกฎของเขาด้วยเนาะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยที่นี่ก็คือที่พักอาศัยของเขาถ้าสมมติว่าญี่ปุ่นเขาไม่มีวินัยในการขับรถจราจรตอนนี้หนูใส่กล่องกลับบ้านแน่นอน
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me.
กลับมาแล้วคุณนา เป็นการไปดูฟูจิครั้งแรกในชีวิตแล้วก็ เจอ แล้วก็บางที่ก็ไม่เจอก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถือว่าโชคดีละที่ได้เจอแบบหลาย ๆ ที่เนาะแล้วก็ฝากไว้ว่าใครอยากจะมาเที่ยวรบกวนศึกษาการปฏิบัติตัวการในการท่องเที่ยวของสถานที่นั้นๆด้วยเนาะแล้วก็ทำตามกฎนะคะ แล้วก็ อี พี หน้าหมีบรื่นจะไปที่ไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามพวกเราได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ